สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเศรษฐารู้หรือเปล่า สมชัยโวยถูกเบรกออกรายการวิจารณ์เงินหมื่นดิจิตัลวอลเล็ต เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ย มีโทรศัพท์มานัดหมายบอกว่าเย็นนี้หลัง สิบแปดนาฬิกาอยากจะขอสัมภาษณ์ผมหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิตัลของรัฐบาลผ่านสื่อสื่อหนึ่งของอสมท ผมก็ตอบไปว่ายินดีครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักบ่ายสี่โมง ก็มีโทรศัพท์เข้ามาขออภัย ขอยกเลิกการสัมภาษณ์เพราะว่าผู้ใหญ่ในอสมทเนี่ยเห็นว่ารัฐบาลโดนวิจารณ์เรื่องนี้เยอะ เกรงว่าจะทำให้เกิดความสับสนกับประชาชนเข้าไปอีก ผมก็ตอบไปว่าไม่เป็นไรครับผมเข้าใจผู้จัดเพราะว่าอสมทเนี่ยอยู่ใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล ทราบกันว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับศาสตราจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ก็เล่าเรื่องนี้ เล่าเรื่องไปออกรายการอสมทพูดเรื่องคุณทักษิณเกือบครึ่งชั่วโมงแต่ปรากฏว่าเทปถูกสั่งงดออกอากาศไป งานนี้รัฐมนตรีพวงเพชรซึ่งกำกับดูแลเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวหรอกครับอาจจะไม่ได้สั่งการหรอกครับ แต่ภาพที่เกิดขึ้นมันกระทบต่อพรรคเพื่อไทยนะครับในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลและก็ดูแลอสมทอยู่ด้วย อาจจะแหลกละเอียดอีกรอบหนึ่งด้วยข้อหาปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นของคนที่เห็นต่างหรือกล้าวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ต้องขออภัยนะครับที่ต้องเล่าให้ฟังเพื่อท่านรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะได้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ